สวัสดีครับเพื่อนๆชาว SiamTab วันนี้ทางเราได้เครื่อง Acer Iconia Tab A200 มาทำการ Review นะครับ โดยแท็บเล็ตตัวนี้ก็จะเป็นแท็บเล็ตราคาประหยัดจากทาง Acer นั่นเอง แต่ว่าจุดเด่นของมันก็คือมาพร้อมกับ Android Ice Cream Sandwich เลยนะครับผม Android 4.0 นั่นเอง นะครับ นี่คือเป็นแพ็กเกจตัวเครื่องนะครับ กล่องเขียวๆ อย่างนี้ นี่ครับ ด้านหลังก็จะมีบอกสเปคนะครับ ทุกเชื้อชาติเลยทั้งไทย อังกฤษ จีน เวียดนามอะไรก็ว่าไป โอเคครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะกล่องนะครับ ดู ข้างในกันเลยตัวเครื่อง เปิดฝามาปุ๊บก็จะเจอตัวเครื่องวางอยู่นะครับผม A200 นี่มา โอเค นี่ครับตัวเครื่อง หน้าจอขนาด 10.1 นิ้วเท่าเดิม สเปคต่างๆก็ใกล้เคียงกับตัว A500 นะครับ ก็คือยังใช้ชิป Tegra 2 นะครับ หรือ Tegra 2 เป็นที่เป็นแบบ Dual Core อยู่ นะครับ ที่บอกกล้องหายไป แต่เดี๋ยวเราค่อยมาดูรายละเอียดอีกทีนึง เราไปดูที่ของข้างในที่เราได้กันดีกว่า เปิดมาก็จะมีเนี่ยครับสายชาร์จ นั่นเองเป็นอย่างนี้นะครับ จะไม่ใช่เป็นพวกพอร์ต แบบอื่นๆที่เราเห็นกันนี่เป็นตัว ต่อนะครับผมสำหรับชาร์จ อันนี้ก็จะเป็นสาย Data นะครับผม เป็น Micro USB นั่นเองไว้สำหรับ ถ่ายโอนข้อมูลเจ้าตัวแท็บเล็ตกับคอมพิวเตอร์ครับ ก็ ชิ้นสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นคู่มือนะครับผม คู่มือการใช้งานนั่นเอง ก็มีภาษาไทยด้วย ข้างในก็ไม่เหลืออะไรแล้วหมด เรื่อง โอเคครับ เรามาดูที่ตัวแท็บเล็ตกันต่อเลยนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกไม่มีกล้องหลัง แต่ก็จะมีกล้องหน้ามาตัวเดียวเหมือนเดิม ส่วนกล้องหน้าก็ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล นะครับผม รอบๆตัวเครื่องมาก่อนเลยนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ด้านข้างจะมีปุ่ม power นะครับ ไว้สำหรับเปิดปิดเครื่อง หรือไว้สำหรับปลุกจาก sleep อะไรอย่างเงี้ยฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 มิลลิเมตรนะครับผม ถัดมาก็จะเป็นช่องเสียบ Micro USB นะครับ หรือสาย Data ที่ผมพูดไว้เมื่อกี้ ถัดมาก็จะเป็น USB 2.0 ครับผม แล้วก็ช่องนี้นะครับ สามารถเปิดได้ ข้างในก็จะมีซ่อนช่องเสียบ Micro SD card เอาไว้นะครับผม แล้วก็มีปุ่ม Reset โอเค ดูเสร็จแล้วปิดไปเหมือนเดิม นะปิดไม่ได้ ช่างมันครับ ถัดมานะครับด้านล่าง ก็ไม่มีอะไรเรียบๆนะครับ ด้านข้างนี้ก็จะมีตรงนี้เป็นช่องเสียบสายชาร์จนะครับผมแล้วก็เป็นรายละเอียดตัวเครื่องนิดๆหน่อยๆ ด้านบนนะครับก็จะมีช่องเสียบเอ้ยไม่ใช่ครับพูดผิดเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับผม ตรงนี้ก็เอาไว้ล็อกหน้าจอไม่ให้หมุน นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไมค์นะครับรูไมค์ โอเคครับ ดูที่ด้านหลังตัวเครื่องกันบ้างนะครับ จะเห็นว่าวัสดุจะเป็นพลาสติกสีนะครับผม อันนี้ที่ได้มาเป็นสีชมพู หรือสีเลือดหมู ก็ว่ากันไป ตรงนี้นะครับจะมี ลำโพงคู่นะครับสเตอริโอสองฝั่ง แล้วก็โลโก้อยู่กลาง ไม่มีกล้องเรียบๆง่ายๆครับ จากที่ลองถือดูแล้วก็น้ำหนักความหนาก็ ถือว่ายังหนาอยู่ครับผม ใกล้เคียงกับตัว A500 มากๆเลยรูปร่างด้วย นะครับ ถ้าเทียบน้ำหนักกับพวก iPad หรือ Palm ก็หนักกว่ามากอยู่ทีเดียวครับผม ถือเวลาใช้อ่านหนังสือมือเดียวก็เมื่อยได้ครับผม ยังไงเดี๋ยวดูรายละเอียดข้างในตัวเครื่องกันต่อเลยครับ